ชาวไทยมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งที่แก้ไม่หายมาตั้งแต่สมัยโบราณ คือการชอบรวมกลุ่มมุงดูสถานการณ์ ซึ่งแม้จะดูไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ขอบอกเลยว่า พฤติกรรมไทยมุงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความหายนะมาแล้วนักต่อนัก อย่างเหตุการณ์แก๊ปไฟฟ้าระเบิดจังหวัดพังงา ที่ใครหลายคนเรียกติดปากกันว่า อุทาหรณ์ไทยมุง ในคลิปนี้ The Special One จะพาทุกท่านไปพบกับโศกนาฏกรรมแก๊ปไฟฟ้าระเบิดจังหวัดพังงา เหตุการณ์สะเทือนขวัญอันดับต้นๆของประเทศไทย ที่สังเวยชีวิตผู้คนไปกว่า 200 ศพ เพราะความไม่รู้ จุดเริ่มต้นของหายนะครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2534 เมื่อขบวนรถบรรทุกแก๊ปไฟฟ้า เพื่อนำไปใช้ระเบิดหิน ประกอบด้วย รถตำรวจขับนำ1คัน รถบรรทุก 10 ล้อ และรถบรรทุก 18 ล้อ รถบรรทุกทั้งสองขนลังไม้ที่บรรจุแก๊ปไฟฟ้า รวม 1,350,000 แท่ง น้ำหนัก 20 ตัน จุดหมายปลายทาง ภูเก็ต ไปสระบุรี หลายคนสงสัยว่า อะไรคือแก๊ปไฟฟ้า ซึ่งไม่แปลกที่จะไม่คุ้นชินกัน เพราะแก๊ปไฟฟ้า หรือ Electric Detonator คือตัวจุดชนวนระเบิดไฟฟ้า เป็นหัวเชื้อระเบิด ที่นิยมใช้กันในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ ลักษณะเป็นแท่งยาวทรงกระบอก คล้ายลูกประทัดแต่เป็นสีเขียว วิธีใช้คือนำไปใส่หลุมที่มีดินระเบิด เพื่อจุดระเบิดทำลายหิน จากการทดสอบ แก๊ปไฟฟ้า 1 ตัว มีอนุภาครัศมีการทำลายล้าง อยู่ที่ 5-10 เมตร หรือเทียบเท่ากับสนามฟุตบอล 139 สนามเลยทีเดียว ถือเป็นวัตถุไวไฟที่อันตรายมาก เวลา 17:30 น.ณ สามแยกตลาดทุ่งพร้าว จังหวัดพังงา ขบวนรถบรรทุกต้องหยุดชะงัก เนื่องจากรถบรรทุก 10 ล้อพลิกคว่ำ สาเหตุมาจากความประมาทของคนขับรถบรรทุก และเส้นทางโค้งมรณะ ที่เป็นโค้งครึ่งวงกลมหักศอก ใครไม่คุ้นชินกับเส้นทางนี้ มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูง ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ถูกลือต่อๆกันในกลุ่มคนขับรถบรรทุกว่า เป็นโค้งปราบเซียน รถบรรทุกเคยพลิกคว่ำมาแล้วหลายคัน บางครั้งก็เหมือนมีคนจงใจเอาน้ำมันมาราดให้รถลื่น เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น คนแถวนั้นจะพากันเข้ามาหยิบของจากรถบรรทุกไปจนหมด ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่ต่าง เพราะทันทีที่รถบรรทุกพลิกคว่ำ แก๊ปไฟฟ้ากว่า 1 ล้านชิ้น กระจัดกระจายเต็มพื้นถนนจนล้นสองข้างทาง ชาวบ้านต่างกรูกันเข้ามา แย่งเก็บแก๊ปไฟฟ้า โดยไม่สนใจคำเตือนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บอกว่า อย่าเก็บ อันตราย เป็นวัตถุระเบิด จากตอนแรกมีชาวบ้านมุงดูแย่งกันเก็บแค่ 10 คน ภายหลังได้เพิ่มจำนวนขึ้นจนถึง 60 คน บางคนเจตนาดีเข้ามาช่วยเก็บ เพราะไม่อยากให้วัตถุอันตรายเกลื่อนพื้นถนน แต่บางคนเจตนาร้าย ได้ยินว่าแก๊สไฟฟ้าสามารถเอาไปขายต่อ หรือใช้ระเบิดปลาได้ เห็นคนอื่นเก็บก็อยากได้ของฟรีบ้าง กลัวเสียเปรียบ แม้ภายหลังจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นมาช่วยห้ามปรามและกันชาวบ้านออกจากพื้นที่ แต่สถานการณ์วุ่นวายก็ยังไม่คลี่คลาย ถนนถูกรถบรรทุกปิดทาง ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ รถที่ขับตามมาต้องจอดรอเคลียร์ถนน ในตอนนั้นมีรถบขส.ผู้โดยสารเต็มคันรถ รถสองแถว จำนวน 4-5 คัน และรถจักรยานยนต์ 50 คัน ยังไม่รวมรถยนต์ที่ขับตามมาอีกหลายคัน และเนื่องจากวันนั้นเป็นวันจับจ่ายในเทศกาลตรุษจีน ชาวบ้านออกมาเที่ยวซื้อของกัน เหตุการณ์ยิ่งชุลมุนเข้าไปใหญ่ 1 ชั่วโมงผ่านไป เวลา 18:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ไทยมุงบางส่วน เอาเหล็กมางัดตู้คอนเทนเนอร์รถบรรทุก เพื่อขโมยแก๊สไฟฟ้า วินาทีนั้นจึงเกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นเป็นวงกว้าง 300 เมตร รัศมีระเบิดแผ่กระทบกว้างถึง 1 กิโลเมตร แรงระเบิดรุนแรงมาก จนเกิดเป็นหลุมลึกถึง 4 เมตร ลูกไฟสูงลอยขึ้นฟ้าตกลงมาเป็นทะเลเพลิง ถนนถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์ ไทยมุงในที่เกิดเหตุ ตายทันที 60 ศพ ชิ้นส่วนอวัยวะแหลกกระจายทั่วท้องถนน บางคนโดนไฟคลอกแต่ในมือยังถือแก๊สระเบิดอยู่ จึงเกิดระเบิดต่อกันเป็นลูกโซ่ มือขาด แขนขาด ล้มลงเสียชีวิต รถบขส.ที่จอดอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุพังยับ ผู้โดยสารเสียชีวิตจำนวนมาก บ้านเรือนโดยรอบ ในระยะ 400-500 เมตร กระจกแตก หลังคาหลุด โรงเรียน สถานีอนามัย และศาลาบริเวณข้างเคียง เสียหายหนัก โชคยังดีที่วันนั้นโรงเรียนหยุดครึ่งวัน และมีรายการถ่ายทอดสด มวยชิงแชมป์โลก ของสดจิตรดา เวลา 17 นาฬิกา ไม่อย่างนั้น คงมีผู้เคราะห์ร้ายมากกว่านี้ วันแรกพบผู้เสียชีวิตถึง 135 ศพ กลิ่นคาวเลือดโชยคละคลุ้งทั่วบริเวณ กู้ภัยนำศพจำนวนมาก ไปเผาทำพิธีที่วัดประชุมศึกษา ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ 400 เมตร แต่ทางวัดไม่สามารถจัดการกับศพที่เยอะขนาดนั้นได้ จึงมีการเพิ่มเมรุเผาชั่วคราว ที่บริเวณสนามบาสเกตบอลของวัด โศกนาฏกรรมครั้งนี้มีรายงานผู้เสียชีวิต รวม 172 ศพ บาดเจ็บ 123 ราย สาหัสอีก 60 ราย บ้านเรือนพังพินาศถึง 35 หลัง รวมมูลค่าความเสียหายกว่า 42.7 ล้านบาท สาเหตุการเกิดระเบิดไม่สามารถสรุปแน่ชัดได้ เป็นเพราะหลักฐานในที่เกิดเหตุ หายไปกับแรงระเบิดหมดแล้ว จึงได้แต่เพียงตั้งข้อสันนิษฐาน เนื่องจากแก๊สระเบิดมีคุณสมบัติระเบิดได้ง่าย เมื่อเจอกับประกายไฟ หรือแรงเสียดสีเพียงเล็กน้อย เจ้าหน้าที่จึงตั้งข้อสันนิษฐานถึงสาเหตุของการระเบิดได้ 3 อย่าง ซึ่งนอกเหนือจากการที่ไทยมุงไปงัดตู้คอนเทนเนอร์ คือ 1. แก๊สระเบิดโดนทับ ซึ่งอาจเกิดจากรถที่สัญจรไปมา วิ่งมาทับ หรือผู้คนบริเวณนั้นวางแก๊สทับกัน จนเกิดการเสียดสี 2. แก๊สระเบิดปะทะเข้ากับประกายไฟบริเวณนั้น หรืออาจมีบางคนที่อยู่ใกล้แก๊สระเบิดสูบบุหรี่ 3. ไฟฟ้าสถิตจากตัวคน หรือคลื่นวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่ จากเหตุการณ์ดังกล่าว คนขับรถบรรทุกพลิกคว่ำได้เสียชีวิตไปแล้ว ศาลฎีกาจึงพิพากษาให้บริษัทฟักทองผล เจ้าของรถบรรทุก และบริษัทแม็กเคมซัพพลายจำกัด ผู้ผลิตแก๊ปไฟฟ้าชดใช้ค่าเสียหายกว่า 3 ล้านบาท เนื่องจากรถบรรทุกไม่ได้ติดป้ายเตือนว่ามีวัตถุระเบิดที่แสดงให้เห็นได้ง่าย ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรถ รวมถึงแถบสะท้อนแสงสีแดงสลับขาวด้วย หากมีการติดป้ายหรือสัญลักษณ์แจ้งเตือนเช่นนี้ ชาวบ้านอาจระวังตัวมากกว่านี้ หรืออาจไม่เข้าไปยุ่งกับแก๊สไฟฟ้าเลยก็ได้ ปัจจุบันชาวบ้านพอโล่งใจขึ้นมาบ้าง เพราะมีถนนสายเลี่ยงเมืองแล้ว รถบรรทุกอันตรายจึงไม่ต้องขับเข้าไปในเขตชุมชนดังกล่าวอีก แม้เหตุระเบิดจะสิ้นสุดลง แต่ตำนานความหลอนยังคงอยู่ คนขับรถบรรทุกรายหนึ่งเล่าว่า หลังจากเกิดเหตุได้ไม่นาน ถนนยังเป็นหลุมใหญ่ เหมือนอุกกาบาตตก ตอนที่ขับรถผ่านยามค่ำคืน เขาเห็นร่างเงาสีดำจำนวนมาก ตะเกียกตะกาย ปีนออกจากหลุมใหญ่นั่น คนที่ขับรถกระบะผ่านตอนกลางคืน ขณะเลี้ยวหักโค้งบริเวณนั้น รู้สึกเหมือนมีคนกลุ่มหนึ่ง กระโดดขึ้นท้ายกระบะมาด้วย ขับไปได้สักพัก ก็รู้สึกว่าท้ายกระบะสั่น เหมือนสิ่งที่ขึ้นมา ค่อยๆทยอยกระโดดลงไป คนขับ10 ล้อรายหนึ่งเล่าว่า ตอนขับรถผ่าน เคยเห็นเงาคนกลุ่มหนึ่ง ยืนอยู่ริมทาง ทำท่าเหมือนโบกรถ แต่พอขับเข้าไปใกล้ก็ต้องตกใจ เพราะคนกลุ่มนั้น ร่างกายไม่สมประกอบสักคน บางคนหัวขาด แขนขาขาด อวัยวะไม่ครบ เหลือแค่ครึ่งตัวก็มี ชาวบ้านที่กลับจากกรีดยางดึกๆ ยังเคยเห็นร่างคนไม่เกรียม เดินเรียงเต็มสองข้างถนน พอขับรถไปใกล้ก็หายไป ผู้คนที่อยู่อาศัยบริเวณนั้นได้ยินเสียงคนจำนวนมากกรีดร้อง บางครั้งก็เป็นเสียงสะอื้นในเวลากลางคืน จากเหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่าความรู้เป็นสิ่งสำคัญ เราอาจอนุมานได้ว่าชาวบ้านผู้เคราะห์ร้ายนั้น เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เพราะความไม่รู้ เจ้าของรถบรรทุกก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบ เพราะไม่ติดป้ายเตือนไว้บนรถบรรทุก ตามที่กฎหมายกำหนด และหลายคนออกความเห็นกันว่า ทางบริษัทควรควบคุมความเร็วรถบรรทุกขณะขนส่ง ตามอัตราที่เหมาะสม เพื่อลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุขึ้นด้วย และหากคุณเป็นคนที่คิดว่าตัวเองมีความรู้มากพอแล้ว ในสถานการณ์ไทยมุงเช่นนี้ จงอย่าละเลยที่จะรับฟังคำเตือนของผู้อื่น และควบคุมความโลภเอาไว้ให้ดี อย่าลืมว่าท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีสิ่งใดมีค่ามากกว่าชีวิต หากตัดสินใจผิดพลาดไป อาจไม่มีโอกาสได้แก้ไข และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของโศกนาฏกรรมแก๊สไฟฟ้าระเบิดพังงา ที่ทางช่อง The Special One นำมาฝากกันในวันนี้ หากใครถูกใจก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง The Special One ได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ